เรือนจำพิเศษ กรุงเทพนะฮะกับ
อืม
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้ก็คือคุณมานพ
ครับ อืม
ชมชื่นนะฮะ ก็ปรากฏว่าคุณมานพเนี่ยฮึดสู้เลยนะ
อืม
ที่หลายวันก่อนที่ออกมาว่า จะแฉให้หมดนะว่าใครรับส่วย นักโทษ บ้างนะไล่ตั้งแต่ ตั้งแต่กรมราชทัณฑ์ไปจนถึง ปลัดกระทรวงเลยนะปลัดกระทรวงยุติธรรมเลย
ครับ
นะก็หายเงียบไปเลยครับหายเงียบไปเราคงจะดูว่าหลังจากที่ตัวเองโยนระเบิด ลูกใหญ่ไปแบบนี้เนี่ยแล้วจะมีปฏิกิริยา
อืม
จากไอ้เหล่าคนที่ อยู่ในกรมและกระทรวงยุติธรรมยังไงนะครับ ซึ่งมันก็มีการมองกันว่าคุณมานพเนี่ยออกมาเล่นเกมนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าสร้างพลังต่อรองสร้างอำนาจต่อรอง
อืม
นะ ต่อรองว่า ถ้ามีการดำเนินคดีตัวเองนะ
อืม
อย่าง แบบ ที่บอกไว้ก็คือในมาตรา 157 ใช่ไหมฮะ คือเจ้าหน้าที่ประพฤติผิดชอบเนี่ยนะครับ ก็ เขาก็จะนะฮะแฉเลยว่ามีใครมีเบื้องหลังนะฮะ รับส่วยจากนักโทษบ้างนะครับ แล้วคุณมานพนี่ยังเรียกร้องนะให้ส่งเรื่องของตัวเองไปที่ปปชนะ ไม่รู้ว่าปปช มันทำไมถึงพิศวาสปปชกันนักทั้งที่ปปชเนี่ยเป็นองค์กรปราบโกงนะปราบโกง นะแล้วกฎหมายก็เพิ่มอำนาจอะไรให้หมด นะครับพอข้าราชการทุจริตแล้วอยากไปปปชแปลกจังเลยนะ
อืม
แสดงปปชเนี่ยไม่ผิดปกติป่ะนะไม่ปกติป่ะนะครับใครก็อยากไปปปช คืออย่างแรกเข้าใจได้ว่า ก็อาจจะเป็นองค์กรกลางองค์กรอิสระนะ ที่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อ หน่วยงานเดิมที่จะมาสอบอะไรเขาใช่ไหมฮะเพราะว่ารู้แล้วว่า
อืม
หน่วยงานเดิมเนี่ยน่าจะสู้ไม่ได้แล้วนะ แต่ไม่พูดถึงในเรื่องข้อเท็จจริงว่าทำผิดจริงนะ ถ้ามองว่าโอ้พวกนี้เนี่ยเล่นงานเราแน่เพราะจะแย่งตำแหน่ง
อืม
นะแกบอกอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าการจู่โจมกวาดล้างเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายนเนี่ย ที่ไปตรวจนะตรวจตั้งแต่เช้าพบว่ามีการนำนางแบบสาวนะเข้าไปเสพกามกันนะเปลี่ยนคุกเป็นซ่องอะไรอย่างที่เขาว่าเลยนะเป็นฮาเลมอะไรเนี่ย ก็ เป็นการล่อซื้อนะล่อซื้อ เป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาผบ.มานพเนี่ยออกจากตำแหน่งแล้วจะมีคนอื่นเนี่ยมาแทนนะก็แสดงว่าผบ.มานพเนี่ยมองว่า เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยมันมีผลประโยชน์ที่หอมหวานมากนะถึงมีการแย่งตำแหน่งกัน
อืม
แล้วแกยังให้เหตุผลว่าที่โดนจับจู่โจมจับกุมครั้งนี้ก็เพราะว่าตัวเองไปเป็น พยานในคดีของ คุณทักษิณนะแต่แกไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเพียงแต่บอกว่าเป็นคดีใหญ่ ซึ่งคุณมานพไปเป็นพยาน คดีสำคัญคดีใหญ่ก็คดีเดียวคือเรื่องคุณทักษิณไป อยู่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ จนกระทั่ง คุณทักษิณเนี่ยถูกเอาตัวกลับมาจำคุกอีกครั้งหนึ่งนะแกก็มองว่าเกิดจากปัญหานี้ นะครับ แต่แกก็ลืมอธิบายหลักฐานไปว่าเอาแล้วทำไม ถึงมีนางแบบเข้าไปในคุก ถึงมีการเยี่ยมญาติได้ในวันอาทิตย์ ทั้งที่วันอาทิตย์เนี่ยคุกเขาปิดนะ เขาไม่ให้เยี่ยมญาติ แล้วเยี่ยมญาติภาษาอะไรถึงได้เข้าไป อยู่ในคุกแล้วปล่อยให้นักโทษ กับ ญาตินะจะใช่ญาติจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไปอยู่กัน2 ต่อ 2นะแล้วก็ทำการร่วมเพศกันได้ตามพยานหลักฐานที่มีบอกมีสารคัดหลั่งมีอะไรนะเปื้อนไปหมดเลย แกก็ไม่ได้พูดตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นการฮึดสู้นะฮึดสู้ ยังดีกว่าที่จะยอมรับโดยง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะในมุมของ ผบ.มานพนี่ก็คงจะคิดในมุมนี้นะครับ แต่ก็ว่ากันไปว่า
อืม
จะสู้พยานหลักฐานที่เขาเก็บรวบรวมได้ไหมเพราะว่าทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะ ก็มีหลักฐานเก็บไว้เป็นในภาพวิดีโออะไรต่างๆว่าที่โจมนะ พูดมายังไงก็มีภาพไปตามนั้นนะก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่รับฟังได้นะครับ ต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับถ้าฟังตามที่รัฐมนตรียุติธรรมวันนี้นะล่าสุดรัฐมนตรียุติธรรมพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์เนี่ยนะครับ บอกว่าเรื่องที่คุณมานพชมชื่น อดีตผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพไปยื่นปปช.ให้มีการตรวจสอบหลายๆคนเนี่ยรวมถึงรองอธิบดีราชทัณฑ์อธิบดีราชทัณฑ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่ามีเงินส่งถึงแม่บอกเป็นขั้นบันไดใช่ไหมพี่ชาติวันก่อนเขาบอกว่า3ล้าน 5ล้าน7 ล้าน9ล้านและ15ล้านดูดิโอ้โหเหมือนกับช่องทีวีสมัยก่อนเลย3
ครับ อืม อือฮึ
5 7 9แล้วก็ 15
<chuckles> ครับ
<laughs> บอกว่ามันมีเส้นเงินเนี่ยมันมีเงินส่งถึงปลัดยุติธรรมส่งถึงทิบดีราชทัณฑ์ส่งถึงรองทิบดีราชทัณฑ์
อืม
ผมมารู้เรื่องเข้าเนี่ยผมเลยต้องจัดการโยกย้ายเขาก็เลยไม่พอใจเขาเล่นงานผมหาเรื่องใส่ร้ายผมเลยเนี่ยโอ้โห ก็เลยไปร้องปปช.ปรากฏล่าสุดรัฐมนตรียุติธรรมแกบอกว่า เมื่อเช้าผมคุยกับอธิบดีราชทัณฑ์แล้วได้สั่งให้ ไปตรวจสอบให้ละเอียด เอาละสิ คือสั่งให้อธิบดีราชทัณฑ์ไปตรวจสอบให้ละเอียด
อือฮึ
คือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่อดีตผบ.เรือนจำมานพชมชื่นเนี่ย ได้ร้องไปเนี่ยมันจะมีประเด็นไหมคือถ้าฟังสั้นๆแค่นี้มันดูเหมือนกับรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย น่าจะสั่งให้เอาจริงนะ แต่ปรากฏว่าดูไปดูมาเอ๊ะแม่ถ้ามาสั่งให้อธิบดีราชทัณฑ์ดูเนี่ย คือ อธิบดีราชทัณฑ์ก็ต่ำกว่าปลัดกระทรวงนะเนี่ยจะไปสอบปลัดได้ไหมเนี่ยจะไปหาข้อเท็จจริงได้ไหม ก็คือสรุปว่าก็ไปหาข่าวตามวงเล่าไปก่อนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะไปตั้งสอบเป็นเรื่องเป็นราวนี่มันต้องเอาคนที่สูงกว่าปลัดมาสอบแล้วเนี่ยนะครับหรือไม่ก็
อือฮึ
ครับ
ต้องเท่ากันกับปลัดยุติธรรม41นะมาสอบเนี่ยว่ามันมีมูลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
แต่ว่า ประเด็นที่2ตรงนี้ก็สำคัญเพราะรัฐมนตรียุติธรรมเขาใช้คำนี้ฮะ เขาบอกแต่ผมมองว่าเป็นคำกล่าวอ้าง
อืม
คือของคุณมานพชมชื่นเนี่ยเป็นคำกล่าวอ้าง แต่ถึงจะกล่าวอ้างก็ต้องพิสูจน์ ก็ยังดีหน่อยที่มีคำนี้แต่ถึงเป็นคำกล่าวอ้างก็ต้องพิสูจน์ซึ่งผมต้องดำเนินการอยู่แล้วก็เห็นว่าเขาก็ร้องไปหลายที่
ครับ
ฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือต้องรอผลการตรวจสอบของหน่วยงานอื่นๆด้วยก็คือส่วนหนึ่งก็คือแสดงว่ามีการร้องจริงนะผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีการร้องไปหลายที่นะเนี่ยนอกเหนือจากปปช.แสดงว่ามีร้องหลายที่ด้วยนะครับนะ
ครับ
แต่ทีนี้เราก็ต้องส่งสัญญาณถึง ท่านมานพชมชื่นหน่อยไหม พี่ชาติลุงนก
ว่า
ว่า ดูท่าเนี่ยเขาจะเห็นว่าคำร้องของท่านมานพเนี่ยเป็นแค่คำกล่าวอ้างนะเนี่ย
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมานพมีหลักฐานแล้วก็มาเลยนะ Zaabnews นะครับคลุกวงในอินไซด์ข่าวเราก็พร้อมอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
อยากเห็นหลักฐานว่าที่ร้องไปเนี่ยว่ามีเงินส่งถึงรองทิบดีราชทัณฑ์ส่งถึงทิบดีราชทัณฑ์ส่งถึงปลัดกระทรวงเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
อืม
หรือว่าร้องแก้เกี้ยวไปกล่าวอ้างไปเฉยๆตามที่เขากล่าวหานะ
เอาหลักฐานมาโชว์กันเลย อย่าลืมนะครับ
เอามาโชว์เลย
มาโชว์เลยเพราะวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าเขามีเส้นเงินของคุณมานพแล้วนะมีหมดแล้วด้วย นะฮะแล้วก็ยังมีข้อมูลเรื่องของการชี้แจงที่เข้าออก ไปต่างประเทศเนี่ยกี่ครั้ง นะเขามีเส้นเงินเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยมีกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งนี่เขามีข้อมูลหมด
ก็ที่มีข่าวออกมาว่า
เออ
ปี66ปี67ไปออก ที่ด่านคลองลึก74ครั้ง
อือฮึ
นี่เท่ากับว่าถ้าเป็นจริงนะ สัปดาห์หนึ่งต้องมีบางสัปดาห์ไป2ครั้งนะ เพราะสัปดาห์หนึ่งปีมี52สัปดาห์
ครับ
ที่เขาไปสัก74ครั้ง นะ เกินไป22ครั้ง
อือฮึ
โอ้เท่ากับเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ
อืม
เท่ากับว่าครึ่งหนึ่งของ52เนี่ย ไป2ครั้งสัปดาห์ละ2ครั้ง และนี่เป็นข้อมูลที่มันหลุดออกมานะ
นี่ มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
แล้วปี 67นะ
ครับ
ปี67ถึงปี68เนี่ย ไปต่างประเทศไปมาเก๊า18ครั้ง
อืม
นะครับ
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ลุงนกวางระเบิดเอาไว้อะลุงนกวางระเบิดเอาไว้นะวันก่อนแล้วก็พูดพอพูดเสร็จปั๊บนะครับปรากฏว่า มันสอดคล้องกับข้อมูลของลุงนกอ่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้เปิดข้อมูลออกมาว่ามีการจ่ายเงินให้กับ พวก ประมาณว่ามีคนมารับสารภาพอะไรอย่างนี้ ผู้คุมบางคนมารับสารภาพว่าจ่ายเงินให้ผบ.เรือนจำไป ตั้งอะไรเท่าไหร่ 10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเออลุงนกก็บอกก่อนหน้านั้นนะบอกว่าคนมาเป็นผบ.คุกเนี่ยระดับคุก เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยก็เท่ากับว่าถูกลอตเตอรี่อ่ะเดือนละใบเลยอ่ะ เออโอ้โหตัวเลขมันสอดคล้องกันใบหนึ่งมันก็6
อืม
ล้านนะเนี่ยนี่ผบ.คุกเนี่ยจะมีรายได้พิเศษในเดือนละ6 ล้านเลยเหรอนี่ต้องถามลุงนกนะฮะอีกครั้งหนึ่งเพราะท่านผู้ชมลุงนกนี่คือบก.บรรณาธิการข่าวการเมืองและกระบวนการยุติธรรมนะเอาข้อมูลเนี่ยลึกมาก ขนาดนั้นเลยเหรอรางวัลที่หนึ่งเดือนละใบเลยเหรอลุงนกจริงเหรอวันนี้วันหวยออกซะด้วยนะเนี่ย
คงเดือนละชุดมั้ง
<chuckles>
โหไม่ใช่ใบด้วยเหรอ
ไม่ใช่ ชุดเป็นหวยชุด ถูกชุดเลย
ชุดหนึ่งนี่หมายความว่าไม่ใช่เดือนละ6 ล้านเหรอ
อืม
เป็นชุดเป็นชุด
ต้องถามว่าชุดกี่ใบฮะชุด3ใบ6 ใบ12ใบ27ใบ
พูด พูด
สำหรับคุกใหญ่นะคุกใหญ่เนี่ยเป็นชุดเลย
ครับ
โอ้โห ไม่ใช่แค่2 ใบด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ชุด
พูดเป็นเล่นไปคนเดียวเนี่ยนะคนเดียวเนี่ยนะ
5ใบ 10ใบ ครับครับ
แล้วเขารับคนเดียวหรือเขาต้องไปแบ่งข้างบนข้างบนด้วยอ่ะ
อย่าดู อย่าดูถูกตำแหน่งผบ.นะ เขาก็อาจจะมี ผมว่ามันแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ แบ่งเป็นไอ้ที่มันมีประจำ เขาก็ต้องแบ่ง แต่ที่มีการบริการพิเศษไม่ต้องแบ่ง แต่มันจะถูกตอน คือแบ่งเนี่ยแบ่งถึงว่าแบ่งข้างบนก็ได้
ฮะ
ต้องแยกเป็นสองอย่าง
ฮะ
คือ ลายแทงเดิมเนี่ยค่านู้นค่านี้อะไรต่างๆที่มันรู้อยู่แล้วว่าต้องได้ ไม่ได้นี่มันไม่มีมันต้องได้
ฮะ
ถ้าไม่ได้คุณก็ต้องรับผิดชอบเองคุณต้องส่งมาตามนี้นะ ก็นี่ก็เป็น รายได้ ประจำ ก็ต้องแบ่งแต่รายได้พิเศษที่จัดอีเวนต์พิเศษ นะ อย่างบริการคนจีน จีนเทาอะไรทั้งหลาย
ครับ
มันจะถูกตอน ตอนก็คือ ถูกล้วงเข้าไปก่อนที่จะมาถึงตัวเอง
อืม
ก็คือ เขาจะไม่เจรจาเอง ตัวใหญ่เขาจะไม่เจรจา เขาจะมี อะไรมือไม้ของเขา ที่ไปติดต่อ นะหรือรับติดต่อส่วนใหญ่รับติดต่อใช่ไหมเพราะนักโทษมันไม่มีสิทธิความเป็นคนปกติแล้ว นะต้องเรียกไปคนผู้คุม ระดับตั้งแต่เล็กๆว่าเจ้านายหมดนะยิ่งระดับเป็นรองผบ.อย่างนี้โอ้โหต้องกราบลาน นะเรียกบอสเลยแหละนะ ก็พวกนี้ก็จะมาติดต่อ ตัวมือไม้ของ
ฮะ
ไอ้ตัวใหญ่
ฮะ
ไอ้มือไม้นี่ก็อาจจะบอกว่าอ๋ออย่างนี้ได้ เอามา10 กิโล แต่ไอ้คนที่ บอกว่า10 กิโลเนี่ยเมื่อเรารับคำตกลงมาก็จะไปบอกลูกพี่อ๋อมันดีๆจ่าย8กับ8 กิโล เอาเข้ากระเป๋าตัวเองทั้งสอง
โอ้
ใช่ไหม
โอ้
เพราะคน นักโทษกับตัวใหญ่ไม่มีโอกาสเจอ
อาใช่ต้องมีนิ้วคอยจัดการอืม
เขาก็ต้องตัดไป มีนิ้วคอยจัดการเพื่อไปเป็นการ
อา
ตัดตอนไปก่อน
อะฮะ
ถึงแม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นก็ตาม
อย่างงี้คนเป็นผบคุกนี่ไม่ได้ว่าจะต้องรวย200-300 ล้านเลยเหรอเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
โอ้ยน้อยไปมั้งต้องเป็นพันดิ
เฮ้ยตาย
ต้อง
จะอุทานเป็นภาษาอะไรดีเนี่ย
ต้องเป็นพัน
เป็นพันเลยเหรอครับ
200-300 ล้านนี่คนจัดวิทยุคนเจ้าของรายการวิทยุอย่างคุณพัชระเนี่ย
อา
ถ้าเป็นผบ.มันต้องเป็นพัน
เออ
เจ้าของรายการวิทยุก็อาจจะรวย200-300
โอ้โฮ
ล้านได้
อืม
<laughs>
โอ้นี้ถ้าพี่ถ้าบอกว่ามีเงินตื้นเป็นพันล้านเนี่ยเส้นเงินที่มันจะตรวจสอบเนี่ยมันไม่น่าจะยากนะครับพี่นก
เงินสดสิ
อ๋อก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่ายพวกนี้เขามีทางอิทธิไล่ของเขา
นะ อ่า
ก็ไม่ง่าย
คือมีแต่คนโง่อะมีแต่คนโง่แหละพี่ชาติปล่อยให้
นะ
ครับ
แก่ให้เส้นเงินถึงอะ <laughs>
<chuckles>
ไม่ง่ายอ่ะ
อืม
เออ
โอ้ถ้าเป็นพันๆล้านเนี่ยมันก็พูดยากนะเพราะว่าพวกนี้เขาจะมีวิธีการที่จะหลบเลี่ยงอยู่แล้วไงหลบเลี่ยงการตรวจสอบอยู่แล้วโอ้ถ้าเป็นพันๆล้านเนี่ย
ไม่เห็นเหรอปลั
อืม
ดสุพจน์ทรัพย์ล้อมอะปลัดคมนาคมอะ
ครับ
ทำไมไม่เห็นเหรอเขาโจรเข้าไปลักเงินน่ะไอ้ได้ไปตั้งหลายสิบล้านแล้วบอกว่ายังมีในบ้านเหลืออยู่เป็นพันน่ะ
อืม
โอ้เป็นพันแต่เขาเอาเฉพาะส่วนของเขาไปเออ
อืม อืมอืม
ไม่เห็นเหรอเออ
ครับ โอ้โห
อืม นี่มีธนบัตรรุ่นใหม่นะเนี่ยยิ่งจะดีเลยเนี่ยเรามีประเทศไทยเรามีธนบัตรรุ่นใหม่บอกว่าปลวกมอดเจาะไม่ได้โอ้โฮแบบนี้พวกคอร์รัปชันชอบเลยเพราะว่าทุกทีเนี่ยปลวกมอดเนี่ยมันชอบมันแกะมันแทะได้อืม
อืม ครับ
เออ
อือฮึ
เป็นไงล่ะประเทศชาติ ครับ
ครับ
<laughs> โอ
ถ้าดูไป้ แล้วในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยคงจะใช้ระยะเวลาพอสมควรไม่ว่าจะเป็นทางของกระทรวงยุติธรรมรวมไปถึงทางอดีตผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษก็ไปยื่นปปชนะฮะถ้าผลการสอบสวนของกระทรวงยุติธรรมออกมาก็จะต้องไปที่ปปชนี้โอ้โหฟังดูแล้วนี่ ระยะเวลาไม่ใช่จะน่าจะเสร็จเร็วอ่ะ
ก็ห่อเหี่ยวรอเลยครับ
อีกนาน อีกนานเลยนะครับ
พี่ชาติก็ห่อเหี่ยวไปรอได้เลยเพราะว่าถ้าเรื่องเข้าปปชแล้วก็โอ้โฮอา
อืม ครับ
ยิ่งกว่าฟอร์มาลีนอีก อืม
<chuckles>
ยิ่งกว่าน้ำยาดองศพอีกเออดองไปดองเข้าไป
เออมันก็ นะ
ท่านกู
อืม
เออ
จะเน่า
ครับพอมัน
ท่านก็กูจะเน่าไว้พร้อมหมด
ครับพอมันมีกระแสออกมาทีนึงนะพอมันมีกระแสจากสังคมออกมาทีก็มีการความคืบหน้าทีเหมือนกับตึกถล่มสตงไงผ่านมากี่เดือนแล้ว
<chuckles> ใช่ๆ
นะฮะมันก็ยังไม่มีความคืบหน้ามันก็เงียบกริบไปเลย
เออ
นะฮะ
ครับ
เห็นไหมนะครับ
ครับ